ทุกคนเฝ้ารอการมาถึงของสิ่งชั่วร้ายที่ถูกเล่าขานในตำนาน พระอาจารย์แก้วได้นั่งขัดสมาธิอยู่กลางวงพิธี สายสิญจน์ถูกขึงล้อมรอบพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้ปอบหมาดำเข้ามาใกล้ได้ ดอกไม้ธูปเทียนวางเรียงรายเป็นวงกลม พร้อมเครื่องบูชาที่จัดไว้อย่างประณีต พระอาจารย์แก้วเริ่มต้นสวดมนต์ เสียงสวดมนต์ดังก้องในความมืด ราวกับจะปลุกพลังศักดิ์สิทธิ์ให้ตื่นขึ้นมา ทันใดนั้น เสียงหอนโหยหวนดังขึ้นมาจากป่าท้ายหมู่บ้าน ทุกคนในลานพิธีสะดุ้งด้วยความตกใจ เสียงนั้นชวนให้รู้สึกขนลุก ราวกับว่าเสียงหอนนั้นไม่ได้มาจากสุนัขธรรมดา แต่มันเป็นเสียงของสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ มันมาแล้ว ลุงเสาตะโกนบอกทุกคน พร้อมถือไม้ไผ่ที่ปลุกเสกนั้นไว้แน่น เงาดำสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏตัวขึ้นจากความมืด ปอบหมาดำมีร่างกายใหญ่โตกว่าหมาทั่วไป ดวงตาสีแดงเพลิงของมันจับจ้องมายังกลุ่มของชาวบ้าน มันคำรามเสียงดังและค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ อย่ากลัว สายสิญจน์จะป้องกันมันได้ พระอาจารย์แก้วพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ปอบหมาดำกระโจนเข้าหาวงพิธี แต่มันถูกหยุดด้วยสายสิญจน์ที่ล้อมรอบไว้ เสียงคำรามของมันดังลั่น มันพยายามกระชากสายสิญจน์ด้วยเขี้ยวคมกริบ แต่ไม่สามารถทำลายได้ ทุกคนในพิธีจับจ้องด้วยความหวาดหวั่น พระอาจารย์แก้วเพิ่มเสียงสวดมนต์ น้ำมนต์ที่เตรียมไว้อย่างพิถีพิถัน ถูกสาดออกไปใส่ปอบหมาดำ มันร้องโหยหวน ร่างของมันเริ่มบิดเบี้ยว ราวกับถูกไฟเผา ขณะที่ปอบหมาดำกำลังดิ้นรน ชาวบ้านบางส่วนพยายามต่อสู้ด้วยไม้ไผ่ที่ผ่านการปลุกเสก พวกเขาพุ่งเข้าไปแทงที่ร่างของมัน แต่ปอบหมาดำเคลื่อนไหวได้รวดเร็ว มันกระโจนหนีและโจมตีชาวบ้านบางคนที่อยู่ใกล้ ชายหนุ่มคนหนึ่งถูกมันข่วนจนล้มลง ชายคนอื่นรีบเข้าไปช่วยลากเขาออกมา พร้อมกับป้องกันด้วยสายสิญจน์ที่ถือไว้ในมือ เราต้องถ่วงเวลามันไว้ ลุงเสาตะโกน พระอาจารย์แก้วเพิ่มความเร็วในการสวดมนต์ พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือน เงาดำอีกเงาหนึ่งปรากฏขึ้นกลางวงพิธี มันคือวิญญาณของพ่อเฒ่าคำไหล ที่ลอยอยู่เหนือร่างของปอบหมาดำ ดวงตาของวิญญาณนั้นเต็มไปด้วยความแค้นและความเศร้า เจ้ามาทำลายข้าทำไม พ่อเฒ่าคำไหลตะโกนออกมาด้วยน้ำ